As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Merry Christmas เอ้ย สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมในไฟซอสเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ MCGG Thailand กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็เออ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  info ไปดูกันเลยนะครับ spawn ก็เกิดก่อนแรกครับ จะเกิดตรงน้ำนี่นะครับ ตรงทับ spawn แป๊บ โอเคเนี่ยครับ มันเกิดตรงนี้ เลยนะครับ เกิดตรง spawn ที่ผมบอกไว้ แล้วไปดูส่วนของ info กดเลยดีกว่าครับ เออจะอ่าลอยดีกว่า info กฎที่หนึ่งห้ามขอ พี ยศเงินยากฎที่สองห้ามขอ game mode กฎที่สามห้ามใช้ mod กฎที่สี่ห้ามเกรียนกฎที่ห้าห้ามโกหกแอดว่าตัวเองโปรโมทเซิร์ฟหกห้ามตีนอก พี วี พี เจ็ดห้ามกวนแอดแปดห้ามทุบ spawn เก้าใช้คำห้ามใช้คำสั่งมั่วแปดห้ามคิวคนมั่ว ไม่ทำตามแบนแบนหรือแบน ไอ พี นะครับ กดก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปดูเอออะไรดี ดูดูดู shop กันเลยนะครับ นี่ครับ shop ซ้าย sell ขาขวาขวานะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับโอเคครับ นี่ก็ถังขยะนะครับ bin นะครับ แล้วก็ของฟรีนะครับ อันนี้ sell ครับขายครับโอเคเรามาดูตรงข้างๆกันก่อนนะดูมั่วๆอันนี้คือคำสั่งนะครับ อืม ตามนี้เลยครับ อืม อืม เห็นแล้วใช่ไหมครับ โอเค ต่อไปก็สร้าง clan นะครับ list ดูคนในเซิร์ฟทับ spawn เพื่อกับ spawn นะครับ ตามนี้เลยครับ อันนี้ก็ที่ enchant ของนะครับ อันนี้ game mode หนึ่ง game mode สองสำหรับคนที่แบบสั่งอ่าสำหรับคนที่มี โอ พี นะครับคำสั่งนี้ โอเค ต่อไปก็ในฟอร์ดูแล้ว อันนี้ก็ที่ enchant เหมือนเดิม แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ก็แอดมินนะครับ แอดมินเจ้าของเซิร์ฟคือโดม ฝากติดตามด้วยนะครับน้อง channel ครับ ตามนี้เลยครับ channel ของพวก owner แอดมินอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเซิร์ฟโคโลจะเปิดเร็วๆนี้ กิจกรรมเข้าไปดูที่โดมเกมเมอร์ทีวี channel นะครับ คือ channel ของเขาแจก โอ พี นะครับ อืม อันนี้ก็คือประกาศ โอเคนะ ไปดู warp กับ info ดูแล้ว โอเค warp ไป ก็จะมี warp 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 บ่อน้ำ warp runner warp กระโดด warp สร้างบ้าน home zone warp ทีมแดงทีมน้ำเงิน พี วี พี นะครับ โอเคนะครับ เซิร์ฟก็เป็นแนว Survivor นะครับ โอเค กี่ครั้งเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแอดมินก่อนโอเคคลิปนี้ถ้าใครชอบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออ อันนี้ก็ โอ พี ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ตามนั้นเลย อันนี้ร้อยทูร้อยสิบทูติดต่อได้เลยครับ ห้าสามสิบวัน อันนี้ถาวรนะครับร้อยห้าสิบร้อยสิบทูนะ เจ้าของเซิร์ฟโดมครับ name โดมครับ ตามนี้เลยครับ รองเจ้าของเซิร์ฟมี โอ้โห เยอะเหมือนกันว่ะ owner ก็จะมีเออ ตามนี้เลยครับภูกายอะไรเงี้ย แอดมินก็อันนี้ก็ mod อันนี้ก็ผู้ช่วยนะครับ นี่ครับ โอเค เอาเป็นว่าดูครับ ดู map เลยครับให้ดู ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ โอเคไปละ เย้ ตา